และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะนี้นะครับคือการที่เซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ดีเท่าเดิมครับ หรือก็คือดื้อต่อน้ำตาลอินซูลินนั่นเอง
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Healthme Daily สุขภาพดีขึ้นได้ฟัง 5 นาทีต่อวันครับ เพื่อนๆครับ โรคเบาหวานเนี่ยได้ยินชื่อนี้แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวเนาะเรายังอายุน้อยๆอยู่ยังเป็นเด็กอยู่ หรือว่าบางคนเนี่ยผอมอยู่ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็นโรคของคนแก่นะครับที่ผ่านการกินหวานมาเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยโรคนี้เนี่ยมันใกล้ตัวพวกเราคนวัยทำงานมากๆเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะซับซ้อนกว่าแค่การกินน้ำหวานเยอะเลยครับ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ถึงกลไกการเกิดโรคเบาหวาน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายของเราได้ยังไงครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจระบบการควบคุมน้ำตาลในสภาวะปกติของร่างกายกันก่อนนะครับ คือเมื่อเรากินอาหารอะไรเข้าไปเนี่ย โดยเฉพาะพวกอาหารที่เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ ร่างกายเนี่ยก็จะย่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด แล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้น พอน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นครับ มันก็จะเป็นสัญญาณครับไปกระตุ้นอวัยวะตัวหนึ่งครับ ซึ่งก็คือตับอ่อน ตับอ่อนเนี่ยมันก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับออกมาชื่อว่าอินซูลินครับ หน้าที่หลักของอินซูลินเนี่ยก็คือการไปสั่งให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเนี่ย โดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อแล้วก็เซลล์ไขมันเนี่ย เปิดรับน้ำตาลกลูโคสจากกระแสเลือดเข้าไปใช้เป็นพลังงานครับ และเพื่อเซลล์เนี่ยนำน้ำตาลไปใช้นะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็จะลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ นี่คือกลไกการทำงานที่สมบูรณ์ของร่างกายครับผม แต่ทีนี้เนี่ยโรคเบาหวานชนิดที่2ครับที่คนส่วนใหญ่เป็นกันนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นเมื่อกลไกทำงานเนี่ยมันผิดปกติไปครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะนี้นะครับคือการที่เซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ดีเท่าเดิมครับ หรือก็คือดื้อต่อน้ำตาลอินซูลินนั่นเอง เมื่อเซลล์ดื้อต่ออินซูลินครับ น้ำตาลกลูโคสจึงไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ได้อย่างเต็มที่ ทำให้ น้ำตาลเนี่ยที่จะต้องเข้าไปอยู่ในเซลล์ครับมันต้องตกค้างอยู่ในกระแสเลือด แล้วก็ตกค้างอยู่ในปริมาณที่มันสูงมากครับ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาครับโดยการสั่งให้ตับอ่อนเนี่ย ที่เป็นตัวผลิตอินซูลินนะครับสั่งให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินออกมาในปริมาณที่มากขึ้นครับเพื่อพยายามบังคับให้เซลล์เนี่ยเปิดรับน้ำตาลให้ได้มากที่สุด ก็คือผลก็คือในช่วงแรกๆเนี่ยร่างกายเนี่ยอาจจะยังพอรับมือได้เหมือนกันครับแต่ว่าตับอ่อนเนี่ยก็ต้องทำงานหนักมากเกินไปนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน และพอมันทำงานมากเกินไปเนี่ยตับอ่อนก็จะเริ่มอ่อนล้าครับแล้วก็จะเสื่อมสภาพลงนั่นเอง พอตับเสื่อมสภาพลงครับความสามารถในการผลิตอินซูลินมันก็จะลดลงไปด้วยครับ เมื่อถึงจุดที่ตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ครับผมก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นครับอย่างถาวรและก็กลายเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2ในที่สุดครับ กลับมาที่คำถามครับว่าแล้วอะไรมันคือสาเหตุที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันเกิดการดื้อต่ออินซูลินได้ล่ะ มันก็เกิดจาก ไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับทั้งการกินของหวานกินของมันกินของทอดการกินแป้งขัดขาวเยอะๆรวมไปถึงการไม่ออกกำลังกายแล้วก็มีความเครียดสะสมด้วยครับ ซึ่งไอ้พวกปัจจัยเหล่านี้มันคือตัวการสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินครับ ดังนั้นครับการจะป้องกันหรือว่าดูแลโรคเบาหวานให้ดีที่สุด ก็คือการกลับมาดูแลที่ต้นตอนั่นเองครับ ก็คือการปรับนิสัยต่างๆปรับพฤติกรรมต่างๆครับ การกินหวานน้อยลงลดแป้งนะครับเพิ่มการขยับร่างกายให้มากขึ้นนั่นก็คือการไปออกกำลังกายนั่นเอง แต่สำหรับใครที่คิดว่าพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่พอนะครับกำลังมองหาตัวช่วยดีๆจากธรรมชาติเนี่ย เราก็อาจจะเลือกไปที่สารสกัดที่มันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะครับปรับสมดุลน้ำตาลแล้วก็ลดภาวะดื้อต่ออินซูลินโดยตรง ซึ่ง เบต้าเฮิร์บครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มันดีมากๆเลย นะครับที่จะช่วยเสริมการดูแลสุขภาพของคุณให้มันครบวงจรยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้วยสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ มีเลขที่อย.ชัดเจนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตรวจสอบแล้วก็ทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะเข้าใจที่มาของโรคเบาหวานได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนนี้ตั้มเบต้านะครับแล้วก็รายการ Healthme Daily ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.